เอาเตะอีพี่ เอาเตะอีอะไรอะไร โอ้ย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  ก็มาดิครับ สวัสดีครับผม ขอสวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับ รวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับท่านเข้าสู่ Fishing Moshi V2 Channel ที่มีกู้อย่างที่ช่องรักบ่มีนะครับสำหรับที่ V2 วันนี้นะครับผมได้ปลาทุกท่านเนี่ยมาตามล่าสัตว์ใหญ่กันนะบ่อตกปลาบายพาสแหมเตือนหนึ่งนะครับผมนะหมายกึ่งธรรมชาตินะครับนะหมายตอนนี้เนี่ยตอนนี้ก็มีค่าบริการ 100 บาท อย่างเก่าอย่างเดิมเลยในเตือนที่แล้วนี่เขาได้นวลจันทร์ไปตัวนึงครับผมในคลิปวันนี้เราจะมาตามล่าสัตว์ใหญ่กัน โดยวันนี้เนี่ยมาตัวบัตแต่งเต้าแค่ 2 คนนะครับในวันนี้เนี่ยไลฟ์พี่แววของน้องเอสนะครับเพราะว่าน้องเอสเนี่ยตอนนี้ไปทำคลิป on tour กับแก๊งเดอะตอยทีมงานจากอำเภอป้าวนะเป็นระยะเวลา 4 วัน ก็เลยจะมาได้เจอน้องเอสนะครับเดี๋ยวผมจะพานะไปดู จุดที่เราลงกันและก็เซตอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ ขับรถตุ๊กๆนี่ก็ถือว่าม่วนนะครับผมเป็นจุดท้ายรูปอย่างดีเลยนะสมัยวินเทจรุ่นเก่าๆนะครับผมถ้ามีตู้โทรศัพท์แบบเก่าๆนี่จะเจ๋งขนาดเลยนะเนี่ย ไป ณตอนนี้นะครับผมได้เดินทางลงมาอยู่นะตรงขอบบ่อแล้วครับตอนที่ผมมาถึงเนี่ยมีให้อ้ายเป็นเบ็ดป่าอยู่ด้วยกัน2ท่านนะแกหามาพร้อมๆกันเลยเป็นอย่างแบบแตกเตือนนะนานาที่มาก็เป็นนานาที่รู้จักกันดีในทริปที่แล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปได้พี่ อาการ มีอยู่เนาะไงจ้ะ แล้วก็ทางปุ้นแหมท่านหนึงนะครับผมเนี่ยอยู่ตังลายเพ่นะครับอันนั้นเล่นเป็นระยะ27นะ ส่วนตาของเฮาอยู่ตังลายเพ่ครับนี่ ตีเก่าเลยตีเมื่อ ในอาทิตย์ก่อนๆครับเดี๋ยวเตียวมาก่อนใกล้ๆครับปุ๊บมานั่งเก้าอี้อันสุดจ้าบของผมก่อน ว้าว Amazing ครับ จุดที่เราตกจะเป็นระยะนี้เลยนะสำหรับการเบสที่ผมมานะครับในวันนี้เนี่ยผมเล่นเป็นระยะ 4.5 เหยื่อตกปลาก็เป็นเหยื่อโมชิครับโจโลมาเนี่ยเขาจะมาเล่นผงเล่นสักอย่างนะครับเขาจะเล่นเป็นนิ่มไปเลยนะเพราะว่า ป่าน้อยมันนักนะครับส่วนของปลาแตงเต้าก็เป็นสปิวตะขอเดียวนะครับแต่เขาแบบสามารถที่จะตั้งการแบบลงอี้ได้นะครับเพราะว่าตรงข้างเนี่ยตรงหน้าเขาเนี่ยมันเป็นจะเลิดลงไปก็เลยต้องตั้งแบบเป็นหน้าดินแล้วก็ทุ่นก็อยู่ลายในปุ้นนะฮะ มาแต่งเต้าอยู่ตรงนี้ครับ
ส
แน่นอนครับผมถ้าบะแตงเต้ามาก็ต้องมีสิ่งนี้ติดมาตัวครับนั่นก็คือขนมบะแตงเต้าเป็นฉายาผู้เฝ้าขนมอยู่แล้วนะ วันนี้เราจะได้ตัวกระโลก
ได้เจ้า
เนี่ยยะต้องลองดูเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย กับภารกิจตามล่าสัตว์ใหญ่ณบ่อตกปลาบายพาสไปลุยกันเลยครับผม โอ้ยเละเละเอาเตะพี่เอาเตะ เละเละ ลีลาลีลาตัวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว กันผมตั้งให้เอเนาะ ไอ้ยะ ผมตั้งโอ้ โอ้แต่งผิด
เอาสวิงตั้งปากป่าเขาเห็นเนาะ
อากะ โอ้เอาเรื่อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาได้บักคอนะพี่ขอซาวเถอะอ่ะ
ขอดาวเหรอ
ไหนขอดูนะครับว้าว พี่เอาไว้บนบ่เดี๋ยวมันกระโดดลงไปในน้ำนี่เฮียเบอร์นะพี่เนอะ
เขาเอาใหม่ได้เหรอ
ขนาดนั้น
โอเค นี่ครับ
ว้าวโอ้ไซส์นี่เกิงโลไปปลายมีอยู่พี่เนาะ
ครับ5 ขีด
5 ขีด 5 ขีด
ไปละไปละ
โอ้แตกแล้วเอี่ย
นำแล้วเนอะอ้าย
ก็บัลลอกันแน่
เข้าใจมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไปได้แล้วครับนะถ้าเอาจ้ากว่านี้เดี๋ยวไอ้ไปจะแซงผมละเอาละ แรกมาก็ใส่เลยครับ เราต้อง ตามไอ้ไปให้ทันนี่มาถึงเล่นนิ่มไปเลย นี่แบบนี้เลย เชะ ชึบ นี่ ลงไปแล้วครับผม เอาละพี่ผมเอาแต่แล้วเนอะพี่เนอะ ตอนนี้ไอ้บรรทัดทายอำนาจเท่าขนาดครับนะผมเอาแต่ละนี่สวยงามสวยงาม เนี่ย ว้าว มาทีหลังก็แตกนะจ๊ะ นี่ ปลาตัวแรกมันยังได้กับไร
กินข้าวเหรอ
อะไร แตกแล้วครับนะประมาณตัวแรกของเรา แต่เพียงน้อยเส้นงามๆสำหรับตัวนี้นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสัก10 นาทีสำหรับไม้แรกที่เข้ามาเนาะก็ หวังว่าวันนี้เนี่ยจะมีปลาใหญ่เข้านะครับตอนนี้ต้องเก็บใส่กระชังไว้ก่อนเพื่อเป็นประมาณมาแล้วก็ปลามันจะหลุดรอดออกไปนะตอนนี้เรามีภารกิจอันยิ่งใหญ่ครับนะ ไอ้ที่อยู่ทางข้างๆนี่เปิ้ลได้ปลานินไปนี่เปิ้ลอยากจะท้าทาย เดี๋ยวผมจะต้องตามล่าสัตว์ใหญ่มาแข่งกับเปิ้ลขึ้นได้เนาะ ตอนนี้เราใส่ไว้ก่อนครับประมาณ มาแน่นะครับกระชังนี่อาจจะใส่ปลาปอก็ได้นะใครจะไปหูเฮีย เป็นเกียร์เหรอ
ก็ลืมเติมตังค์แม่แม่เอาสตังค์มาให้เลยว่ะ
ขนาดว่าตะกี้นี่ทีเผลอนะ ถ้าเกิดตั้งใจพอได้เพราะไป10 รอบแล้วเนี่ย ทำวงการคน นั่นกัน ปะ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  โอ้รู้โอ้เอาเรื่องเฮ้ย บอกแล้วนะ ลุกลุก อุ้ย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  ก็มาดิครับ ชึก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 เบ็ดเบ็ดเบ็ด
หาดิเว้ย
ไอ้ยังไงตัวไอ้ยังอ่ะ
หวานหวานหวาน มันหวานสายเปิ้ล
เออ
เออมันหวานพูดตัวเอาเข้าไปเลย เอาเข้ามาก่อนเถอะ
สายโหดครับ มา หวานแล้วไปหวานนะ
เอาเมินเฮ้ย
เดี๋ยวหลอกหลอกยังไงกัน
โอ้
พี่ ได้แล้วครับ
โอ้ยนวลจันทร์นี่มา โคตรก่อน
ฮะ
โคตรก่อน
โคตรนะ ไอ้แบบได้เฮ้ย
แหงมันดีเลย
น้ำมันลึกอ่ะ โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เอาละครับแล้วนะ แตกปลาใหญ่ตัวแรกครับผมนวลจันทร์ไซส์งามๆตัวนี้ถ้าสักประมาณโลๆปลายๆน้อยๆครับ สำหรับภารกิจวันนี้ตามล่าสัตว์ใหญ่หน้าบายพาดตัวนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับผมแต่ที่สำเร็จแล้วก็ดีใจกว่าก็คือสามารถขิงอ้ายไปได้แล้วครับผมแต่เจ้านี่นะอ้ายว่าได้ปานนี้นะอ้ายว่าเล่นผมขนาดเนอะบอกไว้ก่อนนะอ้ายว่าดึง ซัดเฮาขนาดอะแต่วันเดียวนี่เหรอ มันปะน้องฮอปะปี้จะคือดีฮอมันตึงปี้ตึงนอง เงียบครับ ตัวน้อยตรงกับหมูแต่ถามว่ามันขึ้นก่อนนี่ช่วงข้างขอบนะได้อยู่27แล้วมันเข้า27นะ เข้าใกล้อ่ะเยอะ อีแกพ่อเฮ้ยมันต้องอีเออ เฮ้ย เข้าถึงเตือนนะไป2 ชั่วโมงนะผมมันเข้าถึงเตือนมันรุดว่ะโอ้ยแห่เฮ้ย หน้าขิงเปิ้ลเลยได้อีกอะ บอลยิ้มติ๊กติ๊กอ่ะเหลือเชื่อ <laughs> ใช่มาลุน
ฝันว่าแตกจำหยาบ
กันนิน
ตัวที่เรื่องอย่าง
ทำแห้งทำแห้ง ว้าว เอ้ยยะโอ้ไซ ประมาณเท่าไหร่พี่เกิงได้หรอ
ครับประมาณครึ่งโลนะครับ
6 ขีด
6 ขีดได้อยู่เนาะ
6 7 ประมาณ6ประมาณ6
โอ้สุดยอดเลยตุ้ยๆครับอันนี้มาเมื่อแรงครับนะ ว้าเผื่อจะเข้าพอขี้ปูมันเนาะมันกินเหยื่อพี่ไปขนาดไหนพอด้วยอ๋อ
ครับ
ปอด <laughs> โอ้ยมันนักแล้วมาโอเคครับนะตอนนี้นะครับถึงช่วงเวลาเมื่อแรงแล้วครับเรายังปิดบ้านกันเตือนนะ ตอนนี้เราเบ็ดปลากันมาได้แล้วประมาณ3 ชั่วโมงตอนเมื่อเช้าเนี่ยขว้างปุ๊บซับปั๊บ เราก็นึกว่าวันนี้อากาศแบบดีๆฟ้าเปิดๆก็นึกว่ามันจะแบบบันเทิงนะลองดูบนฟ้าครับบ่มีเมฆสักก้อนเลยนะผมว่าโอ้อากาศอย่างนี้น่าจะมีโอกาสลุ้นนะครับแต่กลับกลายเป็นว่า <laughs> มีอากาศสักอย่างเลยครับ หลังจากที่เราโดนป่าแต่เจ้าไปเนี่ยก็แทบจะอู้ได้เลยว่านิ่งเงียบปิ้งเลยมันมีอากาศอย่างต้นใดเลยผมซึ่งในที่วันนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากร้านตกปลาสมาน Fishing บ้านโฮ่งนะครับผมทางผมและทีมงานก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับผมเปิ้ลได้สนับสนุนเป็นหมวกได้ว่านี่ตัวนี้ครับผม ที่แบบเต้าใส่นะและก็มีกล่องใส่ทุ่นนะครับและก็มีอุปกรณ์จำพวกจืนแล้วก็เหยื่อตกปลามาให้กับทีมงาน Fishing Moshi นะครับต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับซึ่งในอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยเราจะเอาไว้ไปทำทริปหน้าดินนะครับผมในช่องลักเนาะสำหรับช่อง V2 วันนี้ก็มาลองเป็นรอบที่2ก็ยังดีภารกิจเขายังสำเร็จครับได้ปลานวลจันทร์ไปตัวหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะมีโอกาสนะมีโอกาสที่ว่าปลาใหญ่จะเข้าก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าสปิลเนี่ยวันนั้นนี่กินแต่วันนี้คือบักกินเลย สำหรับบรรยากาศตอนนี้ก็เย็นครับผมมาเร็วนี้นะช่วงเมื่อแรงๆกับอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ 17-18 องศาครับสำหรับตามอำเภอฝางตอนนี้นะฮะผมสำหรับนะท่านใดเนี่ยที่อยากจะมาลองสามารถเข้ามาได้เลยหน้าที่บ่อบายพาสนะครับผมเปิ้ลไม่ได้จ่ายของผมหรอกแต่ว่าผมอยากจะโปรโมท คือทางบ่อเปิ้ลเพราะว่าตังเนี่ยมันมีปลาใหญ่ขึ้นและลุ้นนะครับสำหรับนะที่แบบชอบสายแบบนั่งเมินๆกว่าอากาศจะมีสักเตือนเนี่ยคือเอาเรื่องเหมือนกันเป็นเกินชั่วโมงเหมือนกันแต่ถ้ามีกรรมก็ ใหญ่ไปเลยนะครับผมสำหรับหมายนี่นะลองมาดูครับผมถนนเลี่ยงเมืองตั้งไปแม่อายมันจะมีเขียนว่าบายพาสบ่อตกกุ้งหรือว่าพิมพ์ลงใน Google Map ก็เจอเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปรอกันดีกว่าครับผมในทริปนี้ก็มันไม่ค่อยมีอย่างครับก็ได้อู้กับนานาพ่องนะฮะก็จะทำให้บะเครียดเนาะแล้วก็หัวจะบะร้อนตัว นะครับลุยต่อลุยต่อ
กำฝั่งกำฝั่งฝาน้อยนะ มีมาว่ะ
ซาแบซาแบ
ใจเย็นพี่
ลากไปถึงกันลากไปถึงกัน นั่นว่าแล้วนอกรถมันจะโดนนะ
มานั่งที่ห้าแล้วจึงเอาป่าไปอย่าได้นี่บ่า59
ตัวใส่เลยใส่เลยใส่เลย เออ ไปไหน
เมีย
เฮ้ยแตกไหม
เมีย
แตกแล้ว น่าวางข้าว เออ
เต็มปาก
รู้ว่าวันนี้เตะทุกคนเนาะ
แต่ทุกคน
โอ้โห
โดนตัวเลขนะ
เห็นไอ้ดีใจขนาดนั้น
โอ้ยลุด มาไหนอันกับพ่อเอ้ย
แรงมา แล้วถ้ากลับเรียนต่อของมันก็วิทย์ติ๊ก
ถึงเวลาเช็คค่าใช้จ่ายส่งมาเลย ดูครับตอนนี้ บอกกุ้งเก่า ครับคุณดูครับเบสสองกันครับ
ครับผม
เด็กสองคัน
ครับขอบคุณครับ
ครับผมไว้จะมาใหม่นะครับผม
ครับ
ขอบคุณเจ้านั่นนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูจำนวนปลากันครับนะ นี่ปลาของน้าบอลครับผมสำหรับวันนี้นี่ มีตะเพียนใหญ่ครับ ปลานิลใหญ่แล้วก็ขี้หยอกแซ่งงามแล้วก็เป็นน้อยอีกมหาศาลเลยโอ้พี่ยังมีตัวเดียวโดดเดียวเดียวได้อ่ะ
ตัวอื่นผมปล่อยครับเพราะว่ามันจะเหงาไงแก
อ๋อ
ผมชอบความเหงาไอ้ว่ามันชอบความเหงา
เราได้ นวลจันทร์ไซส์งามๆมาตัวหนึ่ง นะ อ่ะ โอเค
นี่
หัวสู้มันได้อยู่นี่
และแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับผมสำหรับในทริป V2 วันนี้การได้ออกมาลองเนี่ยบ่อตกปลาบายพาสโดยไอเล็กครับผม
ครับผม
ครับน้าบอลครับผมครับผมสำหรับในหมายตอนนี้เนี่ยก็มีป่าใหญ่นะครับแต่ว่าเรายังตามหากันมาได้แต่นะผมเขาก็อยู่สู้กันจนถึง6 โมงครึ่งนะครับก็เริ่มมืดเริ่มอย่างกันแล้วดีต้องได้ปิกบ้านกันแล้วนะครับผมสำหรับในทริป V2 วันนี้นะครับผมพาทุกตามคนก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วหากพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับในคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับผมรอดปากนะครับยังไงก็รอดครับรอดรอด